สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly ซี ทรี ในวันนี้เดินทางมาไกลถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อจะมารายงานข่าวนะคะ เกี่ยวกับงานนี้ สองพันสิบสาม International CES ค่ะ เป็นประจำทุกปีที่งานนี้จะนำเสนอชะตาของโลก ไอ ที ในปีนี้ว่ามีอุปกรณ์ ไอ ที นวัตกรรมดีๆ หรือเทคโนโลยีอะไรที่น่าติดตามกันบ้างค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ
ทีวีรุ่นใหม่ๆ ดูจะเป็นสีสันของงาน CES สองพันสิบสาม นะคะ หลายคนเดาได้ว่ารุ่นใหม่นี้ไม่พ้นจอใหญ่จอบาง จอชัดขึ้นทุกปี ในขณะที่ผู้ซื้อหลายคนรอเทคโนโลยีพัฒนามากกว่านี้ จะได้มีราคาถูกลงค่อยซื้อ ความชัดจอระดับ High-End ปีนี้ไปถึง สี่ เค หรือ โฟร์ เค หรือชัดเท่าจอโรงหนังแล้วล่ะค่ะ มีหลายค่ายพร้อมใจกันโชว์ความชัดแบบ โฟร์ เค แต่ที่แน่ๆ จอชัดแล้วระบบทั้งการถ่ายทำและการถ่ายทอดก็ต้องชัดมากตามไปด้วยเช่นกัน ไม่งั้นก็เหมือนเอาเครื่องเล่น bluray ไปเล่นแผ่นธรรมดานั่นแหละค่ะ กระแสที่แรงมากในปีนี้ต่อเนื่องจากปีก่อนคืออุปกรณ์ที่เสียบกับจอทีวี และทำให้ทีวีเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ หลายคนอาจเคยเห็นฟังก์ชันพิเศษบน YouTube เอาไว้ใช้ส่งคลิปบน YouTube ไปดูบนทีวีเป็นต้น อุปกรณ์ที่เราเห็นได้ในปีนี้มีตั้งแต่กล่องเสียบกับทีวีให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ Thumb Drive ที่ชนิดพิเศษเสียบเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ port ของทีวีจอแบนทั้งหลาย แล้วจอทีวีจะกลายเป็นเว็บเบราว์เซอร์ดู YouTube หรือโหลดแอปได้ ทีวีหลายรุ่นนะคะไม่ต้องเสียบอะไรเข้าไปเพิ่มแล้ว คือฝังชิปมากับทีวีเลย ทำให้เชื่อม Wi-Fi เล่นอินเทอร์เน็ตได้ ที่เราเห็น smart TV ในบ้านเราบ้างแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะยากเหมือนกันนะคะ ที่จะทำของ ไอ ที ที่มีความซับซ้อนมากๆ ให้สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ช่วงนี้ไปดูข่าวอื่นๆในงาน CES ที่น่าสนใจกันค่ะ
CES สองพันสิบสาม โชว์เทคโนโลยีเจ๋ง G-Form เคส iPhone ที่มีเทคโนโลยีซับแรงกระแทกท้าพิสูจน์ ปล่อย iPhone จากนอกโลกลงพื้นความสูง หนึ่งแสน ฟุตยังใช้ได้ โชว์หอ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยเคสแล้วทุบด้วยลูกโบลิ่ง โชว์การปกป้องสูง 3m โชว์ฟิล์มติดอุปกรณ์จิ้มจอชนิดพิเศษ ปกป้องความเป็นส่วนตัวมองจากด้านข้างไม่เห็น และประเภทลบรอยนิ้วมือ พี อาร์ พี เปิดตัวกระจกใสที่มองเห็นได้ด้านเดียว และสามารถจิ้มจอได้หรือสั่งงานท่าทางได้ อิสราเอลเปิดตัวหุ่นยนต์นวดตัวแรกของโลก โดยใช้การสั่นประกอบเซ็นเซอร์แค่วางบนหลังจะเดินนวดหลังให้ไม่กลิ้งตก
คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องของเทคโนโลยีในปี สองพันสิบสาม เกี่ยวกับเรื่องของจอล้วนๆเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าจอสมัยนี้ไม่ใช่แค่จอชัดๆ จอแบนๆอย่างเดียวที่คนจะสนใจอีกต่อไป คุณผู้ชมสามารถติดตามเทคโนโลยีอื่นๆในงาน CES สองพันสิบสาม ได้ที่เว็บไซต์ dailygizmo dot ที วี หรือติดตามผ่านทาง Facebook ของ C นะคะที่ชื่อว่า facebook dot com slash chatpawee ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ